สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ใช้มือเดียวอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูผลงานชิ้นโบแดงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าโบแดงหรือโบดำอะนะคะ <laughs> เขาก็อยู่กับเรามาหลายปีพอสมควร ก็น้องเขาอึดมากค่ะ อึดมาก คือก็เป็นต้นอะโวคาโดนะคะ อายุ 3 ปีกับ 5 ปี แล้วก็ปีหนึ่ง2 ปีก็ไล่ๆกันมานะคะจะพามาดูนะคะก็เดี๋ยวขอทักทายเพื่อนๆเป็นชาวต่างชาติหน่อยนะคะ Hello my friends, today I will show you how my avocado plants. It's about 5 years old, 3 years old, and 1 year and 2 years old. So let's see, I'll show you in a minute. เนี่ยค่ะ คือป่าอะโวคาโด <laughs> มันก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ก็มีบางต้นที่อยู่อีกด้านหนึ่งของบ้านนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ไม่ได้เหี่ยวนะคะ ไม่ได้เหี่ยวค่ะ เขาเป็นอย่างนี้เอง อาจจะเป็นที่สายพันธุ์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะวัดรอบลำต้นแล้วก็ส่วนสูงให้ดูนะคะ ปลูกใส่กระถางค่ะ กระถางนี้จุ 30 ลิตรค่ะ ก็ตั้งแต่มาทำงานกับพี่ยูก็ไม่ได้ดูแลสวนเลยค่ะ ไม่กล้าถ่ายให้ดู ไม่กล้าถ่ายส่วนอื่นให้ดู So I put this is 30 liters and then later on I will measure the surrounding the tree and how tall it is and how big it is. I'll show you. ค่ะทีนี้ <coughs> ก็จะวัดส่วนสูงเซนติเมตรนะคะ เป็นเซนติเมตร รอบโคนต้นก็จะอยู่ที่ 6 อันนี้อายุ 3 ปีนะคะ ต้นนี้อายุ 3 ปี อยู่ที่ 6 เซนนะคะ โคนต้นอยู่ที่เนี่ยค่ะ 6 เซนโดยประมาณ ทีนี้ไปเจอรากด้วยค่ะ 5 เซน 5 เซนครึ่ง 5 เซนครึ่งนะคะ 3 ปีอ่ะต่อ โอเค ส่วนสูง 131 โดยประมาณนะคะ ต้นนี้ 3 ปี แล้วต้น 5 ปีนะคะ ต้น 5 ปีรอบลำต้นอยู่ที่เท่าไหร่วะ ตรงนี้ 8 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูง <laughs> สายวัดพันกัน สายวัดพันกันนะคะ ความสูงอยู่ที่118เซนติเมตรนะคะ โดยประมาณ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ถึงเตี้ย <laughs> แต่ ต่างสายพันธุ์กันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์แฮช อันนี้ก็อีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลนะคะ แล้วก็จะเอามาบอกกล่าว เพิ่มเติม แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้พันธุ์เดียวกันกับต้นนี้ ต้นนี้พันธุ์เดียวกันกับต้นนี้ ถ้าจะ เปิดไว้เลย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าสังเกตดูจากใบเนาะ เนี่ยใบเขาจะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะแหลมๆคล้ายๆกัน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็อีกพันหนึ่ง สังเกตดูที่ใบนะคะ ความกว้างของใบ แล้วก็ความเรียวของใบ เพราะว่าจะมีพันธุ์แฮช อันนี้ก็อีกพันหนึ่งค่ะ ซึ่งอันนี้ประมาณเกือบ2ปี ประมาณปีครึ่งนะคะ อันนี้2ปี 2ปีเศษๆอันนั้นก็ประมาณนี่แหละค่ะ อายุประมาณเดียวกัน แต่อันนี้3ปีกับ5ปี อันนี้ก็อีกนะคะ <laughs> ก็ขอไม่วัดเนาะ ก็น่าจะประมาณสัก3เซนนะคะ ต้นนี้ก็ ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ นี่ค่ะ ประมาณปีหนึ่งก็เอามาไว้ด้านนี้ มันรก <laughs> ไม่กล้าอวดนะคะ ช่วงนี้ไม่กล้าอวด ต้นไม้ไม่สวย ไม่ใช่ต้นไม้ไม่สวย สวนไม่สวยค่ะ ทางด้านนี้ก็ประมาณสักหนึ่งไม่ใช่หนึ่ง พูดผิด อันนี้ก็อายุประมาณสัก6-7เดือน 8เดือนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยมาทีหลังน่าจะ 4-5 เดือนนะคะ อันนี้จะอายุมากนิดนึงค่ะ มันก็ขึ้นอยู่ที่เรานะคะ จะให้สูงมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ที่เราค่ะ บางทีก็ไปเด็ดยอดเขาเพื่อจะให้ต้นเตี้ย <laughs> โอเคค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ